ฮัลโหล ต่อเน็ตหลุดเหรอ งงไปเลย มาต่อค่ะมากันก่อนค่ะคุณ เน็ตหลุดเฉย มากันก่อนค่ะ ตายแล้ว <laughs> ทำไมทำกับหมวยอย่างนี้ มากันกล่องมากันกล่อง หมวยเลยต้องไปเรียกเพื่อนใหม่เนี่ย ใกล้เสร็จแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่หมู ตายแล้วจานโบโดนเน็ตทำร้ายนะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุดเฉยเลย เอามาต่อ เมื่อกี้ใช้สีอันนี้เนอะ สีเนี่ยเพื่อนฝูงก็ยังไม่มาเนี่ยดิฉันก็พูดคนเดียวนะคะไม่เป็นไรเนาะมาดูย้อนเนาะอันนี้ ใช้สีอันนี้นะคะเป็นกลอสที่โบบอกเนาะเป็นสีส้มส้มทองทองแต่มีความเป็นกลอสนะคะโบก็ใช้อันนี้แหละในการที่จะ เพิ่มให้มันดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะฮะ อันนี้เหมือนจะชุ่มชื้นมากเกินไปแล้วนะคะเอาออกหน่อย เสร็จแล้ว คุณหนูไหม คุณหนูไหมฮะ ที่แน่ๆคุณหนูแน่นอนคุณหนูโบนี่แหละ โอเค นี่ก็เป็นลุคที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นไง คุณหนูปะ คุณหนูปะ คาดด้วยคาดด้วย คุณหนูปะ เสร็จแล้วนะคะ แต่งไม่ยาก แต่งไม่ยากแต่มีความละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่มาดูต่อก็ไปย้อนดูได้นะคะ ก็วันนี้ไปเร็วนะคะ วันนี้ให้เทคนิคอะไรมากมายเลยนะคะ ว่าทำยังไงให้ดูเป็นคุณหนูนะคะ แต่งไม่ยากเพียงแค่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็เมื่อกี้ขออภัยนะเน็ตหลุดอะวันนี้แบบ2เรื่องเลยมาช้า <laughs> กับเน็ตหลุดเนาะแต่ก็โบก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครเพิ่งมาเห็นอันนี้ก็เดี๋ยวไปย้อนดูได้นะคะว่ามีอะไรบ้างโชคดีที่เมื่อกี้แบบแต่งเกือบเสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ enjoy วันหยุดนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็น long weekend ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะคะ ไปวัดอะไรต่างๆเนาะโอเค เดี๋ยวโบไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวถ่าย finish look ที่เป็นภาพนิ่งมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครเข้ามาฮัลโหลฮัลโหลเบียร์เหรอ สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแต่งเสร็จแล้วเบียร์ต้องไปแล้ว ก็คอร์สออนไลน์นะคะ มีคนถามเข้ามาตลอดเลยว่าคอร์สออนไลน์ยังมีอยู่หรือเปล่า คอร์สออนไลน์มีอยู่นะคะ ถ้าสนใจเม้นมาด้านล่างหรือ inbox มาหาโบก็ได้ เดี๋ยวโบแนะนำคอร์สให้นะคะ เข้าใจง่ายนะคะสำหรับคนใหม่เรียนรู้เรื่องแน่นอนเหมือนไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ เหมือนมีโบไปสอนเลยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะลงคลิปนะคะ ลงคลิปความรู้ใหม่ในเพจอาจารย์โบด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่แล้วฝากติดตามกันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย